นาวาสวัสดีครับช่างกัปตันนะฮะวันนี้โอ้โหพิเศษอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีแมคโครตัวใหญ่เลยวอลโว่ นะตัวนี้หนักเกือบประมาณสามสิบกว่ากิโลเดี๋ยวให้ช่างนาวานะฮะ ขุดทรายใส่รถดำน้องตั้มเป็นคนขับรถดำอ่าแล้วก็มาเราจะมาทำถนนตรงนี้นะครับโอเคเอาเริ่มปฏิบัติการได้เลย นี่ฮะให้นาวาเป็นคนขับนะครับ ตัวนี้เป็นรถดำอ่ารถแมคโครนะฮะสเกลของเขาคือหนึ่งต่อสิบสอง นะคันใหญ่เลยแหละนะฮะ
นี่สิบสิบสอง
นี่ฮะสามารถที่ตักได้ลักษณะนี้
นี่สิบสิบสอง
อ่า ตักแบบนี้เลยครับเต็มเต็มคำ ดูนะครับดูทักษะของช่างนาวา นี่ โอ้โหโอ้โห โหครับ ครั้งเดียวเกือบเต็มเลยครับเอาอีกครับ ภารกิจเราก็คือจะไปสร้าง ถนน อ๋อโหยกล้อ ยกล้อเลยครับ อือหือ ยกแท็กยกล้อเลยตรงนี้ โอ้โห
ออกก่อนครับ
เอา
ไม่ได้
ถอยมาพับมาหน่อยสิครับเอาไม่ตรงไม่ตรงต้องให้มันตรงอ่าเราต้องพับเข้าพับเข้ามาให้มันตรง อีกนิดนึงไม่ อ่าอีกนิดนึงครับ อีกสักทีนึง โอ้แมคโครคอมันยาวนะครับตัวนี้ โอ้ตักเต็มเต็มคำอ่าอ่าหมุนมาใกล้ๆอ่าแบบนั้นแหละครับถูกแล้ว เอาเลยแมคโคร มือใหม่ อืด โอ้โห โอเค ไปเลยรถดำทำงาน
มีนิดเดียวตรงนี้
อ่าโอเคเอาแค่นี้ก่อนรถดำไปเทตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวรถดำมารับใหม่นะครับมาเลยรถดำ รถดำไปแล้วรถดำจอมพลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาเลยครับรถดำ รถดำออกมาเลย ออกมาเลย
ทำไมวะ
อ้าวขับไป ไปเทตรงนู้นเลยครับ ก็ปิดตรงนี้ก่อนปิดปั๊มก่อน โอเค อ๋อ นี่นะครับเที่ยวแรกนะเราจะสร้างถนนตรงนี้ เอาเดินหน้าหน่อยต้องเดินหน้ามันจะได้ลง ยกค้างไว้ก็เดินหน้า อ้าวยังไม่ลงคลองเลยลงคลองหน่อยถอยไปอีกอ้าว ตีลังกาเลยครับตรงนี้เดินหน้าหน่อยยกเดินหน้าหน่อย
มีคนด้วยครับ
เดินหน้าหน่อยเอาต้องไปช่วยหน่อยครับ อ่ะยกมาเลยครับ โอ้โหนะช่างนาวาก็มาช่วยอยู่นะครับ เอามาเลยครับ
เดี๋ยวตอนรับไปกู
อ่ามาแล้วครับมารับเที่ยวสองแล้วครับรถดำตัวนี้ ตืดตืดตืดโอ้ยโอ้ยตกตกตกแล้วตกแล้วถอยหลังมา มาแล้วรถดำมาแล้วครับ มาเลยรถดำมาแล้วครับแมคโครครับ รถดำมาแล้วครับแมคโครครับ นักเกินนะวันนี้ ดวงนักเกิน
บอยบอย
เอามามันสั้นเลย
บอย
ออกมาตาออกไปก่อนนะตัวเองยืนบัง เอามา